โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดละครับจ่าฝูงเอเชียครับแบบนี้ครับแบงค็อกครับทำได้ครับเอาชนะเจ้าบุญทุ่มสิงคโปร์ละครับไลออนซิตี้เซลเลอร์ไม่ง่ายละครับงานนี้แต่ว่าแบงค็อกครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชแบนนี่สุดยอดครับเล่นยังไงไม่สำคัญแต่ตอนนี้จ่าฝูงแล้วครับและที่สำคัญวีรเทพ top form แล้วครับจ่ายแบบ killer pass ให้แบงค็อกเก็บสามแต้มในเกมนี้ไปได้แล้วครับปรบมือสิครับรออะไรครับ เอาละครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องละครับงานนี้ครับโอ้โหประกาศรายชื่อทีมชาติไทยปุ๊บจะถอนปั๊บกันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือแนวรับทีมชาติไทยที่เล่นในศึกเอเชีย เอ ซี แอล ทู อย่างสุพรรณทองสงละครับโอ้โหล่าสุดเนี่ยเพิ่งดูประกาศรายชื่อไปแล้วก็มาดูฟุตบอลต่อเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่าช็อกเหมือนกันนะสุพรรณทองสงครับล้มตัวลงนอนครับแล้วกุมที่ขาหนีบครับคืออาการแบบนี้สัปดาห์หนึ่งไม่หายครับแล้วมันเจ็บรอบแรกแล้วเขาฝืนเล่นด้วยไงคือสุพรรณทองสงก็ฝืนเล่นฝืนเล่นไปแล้วก็ดูแล้วเนี่ยผมมองแล้วว่าเจ็บตั้งแต่ทีแรกอะจังหวะมันผิดมันก้าวขายาวเกินไปครับพอก้าวขายาวเกินไปโอ้โหแน่นอนละครับกระตุกดีครับปืดดีครับแบบเนี้ยโอ้ส่งผลเลยนะครับคือผู้บรรยายยังบอกเลยว่าต้องหาตัวแทนแล้วแหละถ้าถ้าเจ็บแบบเนี้ยนะครับทรงนี้มามันไม่ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับจังหวะที่ผู้เล่นเจ็บคนขาหนีบนี่ต้องบอกเลยครับว่า เป็นสัปดาห์อยู่นะกว่าจะหายเนี่ยเป็นสัปดาห์จนเอเวอร์ตันเนี่ยต้องส่งสัญญาณบอกว่าไม่ไหวออกออกยังไงก็ไม่ไหวนะครับคือโหอันนี้เขาเรียกว่าดวงแตกของแท้นะพอมีชื่อปุ๊บประกาศปั๊บเจ็บเนี่ยคือไอ้จังหวะยืดขาไอ้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเกมฟุตบอลนะครับมันก็คือความโชคร้ายแล้วกันนะคือไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆนะครับมันโอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าลำเสลาดเนี่ยทางด้านซ้ายของทีม Lion City Sailor เนี่ยพาทัวร์บ่อยมากนะครับก็เป็นสุพรรณที่จะต้องพยายามเนี่ยฝืนเล่นฝืนแบบเหมือนเก็บอาการนะครับกัดฟันต่อสู้ต่อเอาให้อยู่แต่สุดท้ายไม่ไหวครับไม่ไหวก็เลยต้องออกละครับโอ้งานนี้เตรียมหาเลยว่าใครจะมาแทนแต่ว่าถ้าพูดถึงรูปเกมเกมนี้เนี่ยนะเราก็คุยกันไปด้วยเลยนะครับเพราะว่านี่คือการแข่งขันที่ลุ้นในการเข้ารอบ เอ ซี แอล ทู ของแบงค็อกนะครับซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาชนะในเกมนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยนะสำคัญมากๆก็จะมีเก้าแต้มขึ้นไปนำจ่าฝูงอ่ะก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เกมเนี่ยมันค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ต้องบอกนะครับว่าเป็นการครองเกมของเจ้าบ้านซะเยอะนะในเกมนี้นะครับโอกาสเป็นของเจ้าบ้านซะเยอะแต่ตามสไตล์แบงค็อกอะครับเล่นด้วยความรอบคอบนะครับไม่ต้องใจร้อนมากคือ ช้าๆได้พาเล่มงามจริงๆนะครับเพราะว่าหลายต่อหลายจังหวะเนี่ยโอ้โหทาง Lion City Sailor ขึ้นเกมได้ดีนะพยายามจะจบจากลำเซนลาดมีวอลเล่มีขึ้นริมเส้นนะครับลากกระชากมาโดนตัดฟาวล์แล้วก็จะฟ้องเอาจุดโทษด้วยจากจังหวะที่เหมือนกับว่าธีรศิลป์แดงดาเนี่ยครับเข้าไปปะทะกับผู้เล่นของ Lion City Sailor เอาจริงๆก็น่าจะไม่โดนบอลเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มี วี เอ อาร์ ไงพอไม่มี วี เอ อาร์ ก็พูดยากและความชัดเจนอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะครับคือนักเตะของ Lion City Sailor เนี่ยมาบ่อยก็จริงแต่ว่าทางแบงค็อกเอาอยู่ก็พยายามที่จะตั้งเกมรับให้เยอะเล่นรับลึกนะครับไม่เสียบอลง่ายและที่สำคัญเนี่ยแบงค็อกช่วยกันไล่ขยันดีเหลือเกินนะครับตรงกลางเนี่ยครับแล้วก็ความมีระเบียบวินัยนะครับการจัดการในเกมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีครับจึงนำมาซึ่งจังหวะการได้ประตูขึ้นนำแหละครับต้องชมเลยครับวีรเทพนี่โอ้โหถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อติดทีมชาตินี่แกจ่ายสวยมากครับจังหวะนี้ครับ killer pass เลยครับโอ้คิดแล้วยังเสียดายเลยนะมีวีรเทพเหมือนกันนะครับคือจังหวะแกยกจ่ายมาเนี่ยโอ้โหอ่านเกมได้แบบสุดยอดยอดเยี่ยมมากนะครับให้กับมูเซนอัลกาซานีหลุดขึ้นไปครับแล้วยังไงก็ไม่ล้ำครับจังหวะนี้ยังไงมันก็ไม่ล้ำหน้านะครับพอจ่ายขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยหลุดเดียวครับโอ้โหแล้วได้ล่อเป้าเลยได้ล่อเป้ามุเซนมุเซนนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะสามารถที่จะบรรจงยิงเข้าไปได้อย่างสุดสวยจริงๆนะปั่นโค้งๆนะครับหนีมือผู้รักษาประตูของทางด้าน ไลออนซิตี้เซนเลอร์เนี่ยอย่างซูซักได้อย่างเบ็ดเสร็จแต่ซูซักก็ยืนเซ็งเลยบอกว่าโอ้โหปล่อยมาขนาดนี้แล้วจะทำยังไงหลุดเดี่ยวมาขนาดนี้นะครับก็เป็นอันว่าแบงค็อกเนี่ยนำทางด้านของเจ้าบ้าน หนึ่งศูนย์ โอ้โหแบบนี้นี่ไปกลับเลยนะอย่างโหดครับแบงค็อกครับเอาชนะไลออนซิตี้ได้ไปกลับก็เป็นอะไรที่ต้องบอกนะครับว่าสุดยอดนะอันนี้ฝีมือของแท้ไม่ง่ายนะนี่คือโคตรทีมอยู่นะเจ้าบุญทุ่มของเอ่อสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากเก็บผลการแข่งขันจนจบครึ่งหลังได้แบบครึ่งแรกนี่ก็ถือว่าสุดยอดนั่นเองนะครับมาดูอันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของสถิติในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครึ่งเวลาแรกเนี่ยไลออนซิตี้ครองบอลน้อยกว่าแบงค็อกด้วยไปไปมาๆนะครับแต่มีโอกาสยิงตรงกรอบอะคนละครั้งแค่นั้นเลยเท่าที่เห็นเลยนะครับแต่ว่าจังหวะเนี่ยมีหกครั้งของเจ้าบ้านแล้วก็แบงค็อกห้าครั้งที่เหลือยังไม่มีอะไรเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลก็ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้าบ้านแล้วก็ทางด้านของแบงค็อกเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งกับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครั้งคือน้อยมากไม่ค่อยมีอะไรเอาจริงในครึ่งแรกเนี่ยนะครับจะมีจังหวะไฮไลท์ก็คือไอ้จังหวะเจ็บนั่นแหละนะครับกับจังหวะยิงประตูเลยครับส่วนเกมในครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแบงค็อกเนี่ยเน้นตั้งรับแล้วครับคือเอาชัวร์เอาแต้มครับคือเล่นยังไงก็ได้ครับขอให้เกมนี้เนี่ยมีสามแต้มในการออกไป จากที่สิงคโปร์ในถิ่นของไลออนซิตี้นะครับโอ้โหแล้วต้องบอกนะครับต้องใจเย็นต้องอดทนนะครับแล้วต้องรูปแบบในการเล่นเนี่ยต้องแบบมีระเบียบวินัยสุดๆนะครับภายใต้การคุมทีมของพี่แบนเนี่ยครับโอ้โหคือทางด้านของเจ้าบ้านนี่แกก็มาบ่อยนะจะล่อเป้าทางด้านของปฏิวัติคำใหม่เนี่ยนะครับยิงแล้วยิงอีกพยายามมาซ้ายพยายามมาขวาแต่ก็ยังติดเซฟนะครับบางทีก็ยังทำไม่ได้คือต้องยอมรับจริงๆครับเล่นเป็นทีมแบงค็อกนี่มันต้องอดทนนะคือใครเชียร์แบงค็อกนี่ต้องอดทนจริงๆนะครับคือลุ้นน่ะมาบ่อยมาบ่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วจะมาบ่อยแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามาทางทีมเราเนี่ยมาได้ตามแท็กติกเล่นแบบอดทนเนี่ยแหมต้องยอมรับจริงๆครับมันก็เหนียวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคือถึงตรงนี้แล้วเนี่ยภาวนาอย่างเดียวถ้าใครเป็นแฟนแบงค็อกก็ภาวนาว่าเฮ้ยเอาเอาตัวให้รอดเอาให้ไหวนะครับแล้วมันก็เก็บชัยชนะไปพร้อมๆกันเนี่ยโอ้โหคือแล้วก็พยายามที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวผู้เล่นด้วยนะสำหรับโค้ชแบนก็คือใช้หมดเลยนิติพงษ์เสลานนท์ตั้งแต่ตอนช่วงแรกแล้วที่ทางด้านของสุพรรณเนี่ยเจ็บไปนะครับทางธีรศิลป์แดงดาก็ไม่ได้เล่นเต็มอยู่แล้วนะครับคือพี่แบนเคยพูดไว้อยู่แล้วว่าใช้ธีรศิลป์แดงดาประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับในเกมการแข่งขันในแต่ละนัดไม่สามารถใช้เก้าสิบได้นะครับคือเก้าสิบได้เนี่ยมันจะเจ็บนะครับแล้วก็มีปตมาอาหารลงไปช่วงท้ายนะครับโคโซวิดลงไปช่วงท้ายลูก้าอาดิตคือเรียกว่าใช้เต็มโควต้าในการเปลี่ยนตัวครับคือมันก็ต้องใช้อ่ะมีแล้วมันก็ต้องใช้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าปีนี้เนี่ยไลออนซิตี้เซลเลอร์เนี่ยมัน ไม่ได้ดีเหมือนปีก่อนๆนะเออปีก่อนๆดูจะดีกว่าเนี่ยนะครับแต่ว่าแนวรับก็ต้องชมของแบงค็อกเนี่ยมีเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหเหนียวดีและสุดท้ายครับต้องบอกว่าแบงค็อกนี่โหดจัดขอทีสองทีพอโต้กลับครับโอ้เก็บชัยชนะไปได้แล้วครับ สองศูนย์ ครับโอ้โหคือตรงนี้ไม่สนแล้วแต่ที่รู้ๆครับ สองศูนย์ ไปแล้วช่วงท้ายเกมแล้วหลังจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยังไงไม่ว่ากันแล้วนะครับแต่สามแต้มในบ้านของสิงคโปร์แบบนี้นี่โหดจัดแล้วคนที่จ่ายเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับวีระเทพโอ้โห แม่งโคตรโหดสองแอสซิสต์โคตรบ้าระห่ำครับผมบอกได้เลยว่าแหมมาโชว์ฟอร์มหลังเรียกทีมชาตินี่แหมน่าเรียกจริงๆเลยนะโหดจัดอะเตอร์นะครับเอ้าสามแต้มเฮลั่นลั่นจ่าฝูงถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับ